สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ มื้อนี้แม่หมูจะพาท่านผู้ชม เดินทางมาหาครูบาวัดป่า จะพามาติดตามและชมแนวทางความฝันเนาะคะ งวดวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ ครูบากันเน้นคัก ห้าสาม เสียดายนะคะคุณผู้ชม มา ห้าสอง ครูบาก็ให้ตองวันแล้วนะคะคุณผู้ชม แต่ว่ามื้อนี้พระครูบาว่าฟ้าวมาฟ้าวมาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมครูบาฝันดี เอาเพื่อได้โชคได้หมานนำพระครูบาเนาะค่ะ เพื่อเป็นจังบุญใส่ปีใหม่นะคะคุณผู้ชม มาฟังนำกัน เพื่อได้โชคได้หมาน
กราบนมัสการครับครูบาครับผม
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
อาสาธุสาธุ
สาธุครับ
อา
วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดด้วยพี่น้องเด้อ นะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาครูบาวัดป่านะมาหาครูบาแล้วละท่านผู้ชม มารอบที่แล้วก็นำน้ำ นะนำน้ำมาถวาย ปู่อยู่ป่าช้านะครับผม สามสิบแพ็ค ปู่เพิ่นมาเอาหรือเปล่าครับผม
เนี่ยเด้นี่เบิดแล้วเด้
สาธุบุญกับ
มา
เอฟ ซี ด้วยพี่น้องเด้อ เอฟ ซี คุณแม่นะครับคุณแม่นะเพิ่นฝากทำบุญ นะครับผม อ่า นะก็มีเจใจเพิ่นก็ฝาก ถวายน้ำอีกพี่น้องนะครับแต่ว่าบ่าวเฒ่าก็รออยู่ท่านผู้ชมนะครับผมจะทยอยนะครับนำไปถวายแต่ละวัดนะพี่น้องเนาะที่เพิ่นขาดแคลนสาธุบุญนำ นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาหาสามล่างท่านผู้ชม ปู่อยู่ป่าช้านะครับเพิ่นกันเน้นคักหาสามพี่น้อง นะครับ ปู่อยู่ป่าช้าเพิ่นฝันว่ารถเพิ่นไหลลงเหว ทะเบียนรถเพิ่นอ่า
อันนั้นก็
แปดหนึ่งเก้าหก
อา
แปดหนึ่งหกเก้าบ่
อามันลดลงอีหลีเด้อมันลงเหว
อ่าแปดหนึ่งหกเก้านะครับ
แล้วก็ลดลงไปไปหารถไปพ้อเลขอยู่ในบาตรหา
โอ้เลขอยู่บาทหาสาม
อา มันลด
เพิ่นก็เน้นหาสามเหมือนกัน
อืม
อันนี้งวดที่ผ่านมาครับครูบาเน้นให้คักหาสามท่านผู้ชมบ่เข้า
บ่
เข้าตั้งแต่งวดแปดเจ็ดพุ่นละพี่น้อง นะครับอ่า งวดก่อนให้สองหก ก็ออกหาสอง งวดที่ผ่านมาให้หาสามก็ออกหาสองพี่น้อง
ให้สองเจ็ดออกสามเจ็ดไปซิ
อ่านะครับท่านผู้ชม ครูบาฝันตรงงวดฝันมายังไงครับปิง
โอ้ยปีงเนาะ
ครับ
งวดนั้นก็ฝันว่าปิงจับเนาะ
ปิงจับขา
มันจับสองตัวหนึ่งนี่แต่งวดนี้ออกจับหลายอีหลี
ครับ จับหลาย เอฟ ซี เพิ่นถามมาสิที่ครับครูบา
เออ
กับเพิ่นคอมเมนต์ถามมาหลายพี่น้อง ถามว่าอ่า อ่าครูบาเพิ่นอายุจักปี
อายุสี่สิบเก้า
ครับ
สี่สิบเก้าย่างห้าสิบ
สี่สิบเก้าย่างห้าสิบปีนาคือห้าสิบ
อ่าเกิด แม่นเกิดพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า
โอ้สองพันห้าร้อยสิบเก้านะครับกับสี่สิบเก้าย่างห้าสิบเลยพี่น้องเพราะว่า เอฟ ซี ถามเพราะว่าเพิ่นเพิ่นว่าถ้าถ้าฝันว่าปิงจับนี่เพิ่นว่าอายุเด้ว่าซั่น
อืม
อายุพระครูบาเพิ่นเท่าใดว่าซั่นนะครับถามให้ได้พี่น้องเด้อสี่สิบเก้าย่างห้าสิบนะครับแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ตีคือบ่าวถาวาอยู่เด้ปิงปิงจับขานี่จะบ่ครูบาตีเป็นตัวใดครับ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
เอ้าก็งวดนั้นก็ปีกจับขาคือกันล่ะมันก็ออกแปดเจ็ดล่างน่ะ
อื ม
บนก็ออกอันอันนั้นเด้เก้าเจ็ดแปดเก้าแปดเจ็ดหยังเพิ่นนั่นเด้
อืมครูบาเลยมั่นใจเจ็ดแปดแต่ว่าบ่าวถาว่าสามตัวนี่จะเป็นห้าเจ็ดเจ็ดแปดห้าบ่าวถาว่า
อา อืมแต่
อ่า
เจ็ดแปดนี่ปีงกับแปดจับกับเจ็ดเท่านั้นปียังยากพระกับเจ็ดกับแปดคือเก่า
อืม อ๋อก็ได้เจ็ดแปด
มันก็ปีงกับเป็ดเจ็ดเป็นแปด
เอา
มันก็เท่านั้นตั่ว
ครับคือว่าฝันได้คักแต่
ฝันแล้วโยมแม่มาบอกนี่อยู่กุฏหัวกุฏ
เอา โยมแม่ถาดถาดโยมแม่ของครูบาอยู่อยู่หัวกุดนี่ได้พี่น้องอยู่ติดกับกุดครูบานี่
แม่น กิดติดกับทางเดินจงกรม
อ่าติดนี่แหละพี่น้องอยู่ข้างกุดครูบานี่ถาดของโยมแม่
อยู่หัวกุฏ ใช่ แม่นพออั่น
โยมแม่มาบอก
มาบอก
ครับเพิ่นมาจังไดเพิ่นมาจังได
อุ๊ยมา
เออ
มาหานี่แหละ
ครับ
ขาวงามแท้ใส่ซิ่น้ใส่เสื้อมากะแลง
โอ อืม
ลายอ้วนขาวจนพูนอยู่
ครับ
โอ้อานิสงส์ของบุญบวชลูกนี่เข้าท่าอยู่ซั้นดอก
ครับ
มาบอกมากับหมู่
อืม
มามากับหมู่ผู้หนึ่งหมู่ผู้นั้นก็รุ่นเดียวกันกับเพิ่นจักบ่รู้จักบ่จื่อบ่รู้จัก
ครับ ครับ
ว่าอั่นคันอั่นมามาหาลูกคิดฮอดว่าซั้น
มาหา
สากะเพิ่นว่าน่ะสากะมาก็เลยแวะมาหาครูบาแล้วว่าซั้น
ครับ
เอาเอาของดีมาให้ว่าซั้น
ครับ
เพิ่นก็บอกเลย
บอกเลย
แม่นบอกของ
ตัวไหนล่ะครับ
เจ็ดแปดเจ็ด
เจ็ดแปดเจ็ดโอ
แม่น้
บอกสามตัวเลยบ่ค่ะ
บอกสามตัวเลย
เพิ่นว่าเอาของดีมาให้
ป๊าด
แม่น
อืม
เอาของดีมาให้ว่าซั้น
ครับอืม
เจ็ดแปดเจ็ดโอ้ได้ยินคัก
ได้ยินคักเลย
เอ้าครูบาตื่นขึ้นมาก็ไลน์ไปเลย
แต่ว่าครูบาท่านผู้ชมอ่าส่งไปให้บ่าวเฒ่าว่าฝันได้คักว่าซั่นฝันได้คัก
ตีตีสองเนาะ
เออมาบอกเป็นโตเลยว่าซั่นโยมแม่ติครับ
แม่น
อืม
มันคมอะนะมันเห็นหน้าเห็นตาเห็นหยังคมตื่นเต้นแล้วบัดนี้มันคมชัด
ครับ
ครูบาก็เลยโอ้ก็เลยไลน์ไปหาแต่ดึกเลยแต่ตีสอง
นี่แหละครับครูบาจะมาบ่าวเฒ่าฟ้ามาเลยพี่น้องนะครับครูบาว่าฝันได้คักมากเลย
เออ
นะครับมื้อนี้จังมาพา เอฟ ซี เดินทางมาท่านผู้ชมนะครับไม่ครูบาย้ำให้ที่ครูบาให้ต้องงวดคือเจ็ดแปดกับตัวใดครับผม
เก้าแปด
อ่ากับเก้าแปด
เก้าแปดนี่ฝันว่าไปไปงานแล้วกับพระเถระอยู่เถระนี่แหละ
ครับ
ไปเอาปะอาชนะเพื่อปู่ให้เพิ่น
อ่า เห็นอยู่ผา
แล้วไปเห็นอยู่ผ้าปูนั่งเพิ่น
ครับ เห็นอยู่ผาปูนัง แต่ว่ามีสามจุด
เออสามจุด
อ่าแต่ว่าครูบาบริตีสามตัวให้
บ่บ่บ่เอา
คือเห็นคักคือเก้าแปด
เก้าแปดตัวเดียว
เอามือนี้ให้ลงตัวไหนครับผม
หุ้ยลงตัว ยายมาบอกนะ
เจ็ด
เจ็ดแปดเจ็ด
โอ้
วงกลมมาเลย
ครับ
บ่มีเปลี่ยนคักแท้ คมสัตว์มันไปตรงกับเลขปีงพอดีตัว
ครับ เจ็ด แปด เจ็ด
แม่น
อืม นับอายุครูบาท่านผู้ชม เอาเขียนให้นำเพราะว่า เอฟ ซี ถามมาได้พี่น้องเด้อ อ่าเพราะว่าปีหน้านี่ก็ห้าห้าสิบ
แม่น
อ่า ครูบาให้วงกลมตัวนี้เลย เจ็ดแปดเจ็ด เอาท่านผู้ชม นะครับ เบาเท่าเขียนให้ตัวยังไงเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม อ่า
โอ้บอกคักเด้
ครับ
บอกแล้วก็ เฮียวับเข้าถาดเลย
ครูบาวัดป่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับท่านผู้ชม เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะอ่าถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม นะครับ โอ้แต่ว่า ชุดที่ครูบาให้นะครับมาหาครูบาตองวดคือเก้าแปดกับเจ็ดแปด แต่ว่าครูบามักคักคือเก้าแปดเพราะว่าฝัน
มันเป็นโตตัวนี้
เห็นเป็นโตยูผาปู นะครับแต่ว่ามีสามจุดนำดิครับในความฝันครูบาว่าแต่ครูบาบริตีสามตัว
อืม
ถ้าผู้ใดมักสามตัวกับสามเก้าแปดพี่น้อง
อ่า บ่เอาหลายเราเอาเอาแต่แค่โตมัน
อ่า ครูบาฝัน นะฝันว่าปิงจับพร้อมปิงจับเต็มเต็มขาครูบาเลยตีให้เจ็ดแปด นะ เอฟ ซี เพิ่นได้ถามว่าถ้าฝันว่าจับปิงจับจับขาให้ถามอายุแน่ นะครูบาอายุสี่สิบเก้าปีนาห้าศูนย์ท่านผู้ชม นะสี่เก้าห้าศูนย์นี่แหละพี่น้อง นะครับเมื่อนี้ครูบาฝันได้คักโยมแม่มาบอกพี่น้องถาดโยมแม่ของครูบาก็อยู่ติดกับกุฏนี่พี่น้องอยู่อยู่ด้านข้างนี่
อืม
ถาดโยมแม่ นะเพิ่นเพิ่นเสียไปโดนนะครับผม
เสียเสียไปได้สามปีเนี่ย
อายุเพิ่นเท่าไหร่ครับผม
อายุเพิ่น หกสิบแปด
อายุโยมแม่หกสิบแปดได้พี่น้องเด้อ
อืม
อายุโยมแม่หกสิบแปดบ่เขียนให้ เอฟ ซี มาครับผม
มันหกสิบแปดก็มันก็สิลงบ่มันสิ
อ่า
ก็อย่าลืมเด้มาหาหามันหนลง
ครับ
แปดไอ้
อายุโยมแม่เดี๋ยวเขียนให้นำได้พี่น้องได้อายุโยมแม่หกสิบแปดท่านผู้ชมนะครับผม
เออ
เบาเถาเขียนให้นำโยมแม่อายุหกสิบแปดได้พี่น้องเด้อ
อืม
นะครับอายุของครูบาสี่เก้าห้าศูนย์ นะครับหกสิบแปดนี่อายุโยมแม่ นะครับแต่ว่าสามตัวนี่โยมแม่มาบอกคือเจ็ดแปดเจ็ดตรงกันกับที่ครูบาให้นะครับปิงจับขาคือเจ็ดแปดแปดเจ็ดท่านผู้ชม
แม่น
นะครับอายุครูบาสี่เก้าย่างห้าศูนย์ปีหน้าอายุโยมแม่หกสิบแปด นะครับท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจอ นะครับ
โอ้คักได้เจ็ดแปดเจ็ด
คักเลยเจ็ดแปดเจ็ด
โอ้คักคมคมจนสะดุ้งตื่นขึ้นมาคืออีหลีนี่เนี่ย
ครับผม ครับ
มัน
เจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเลย
แม่นมันคือมันคมมันคมชัดแล้วก็
ครับ
นอนก็บ่หลับเลยโอ้ย
อืมเพิ่นว่าเอาของดีมาเพิ่นว่าไงครับ
โอ้ บ่ได้ว่าของดีตัวดีนั่นล่ะอืม
เออ
ตัวดีนั่นล่ะมาให้บ่ใช่มากับหมู่
ครับ
เพิ่นก็เลยบอก
อืม บอกสามตัวนี้เลยเจ็ดแปดเจ็ด
แม่น
เอาท่านผู้ชมนะครับผมจะมาเบาเถาฟ้าวมากนะพี่น้องเนาะ เบาเถากราบขอบคุณขอบคุณครูบาวัดป่าครับผม
แม่น
ให้โชคให้มานะครับเนาะ
อ่าโชคดีโชคดี
ครับสาธุครับผมขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะพี่น้องเด้อนะให้โชคให้มาครับ พอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สาธุค่ะ ให้โชคให้มานำกันเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ